กิจกรรมบนเตียงที่เริ่มต้นขึ้นด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์และความรู้สึกมากมายในใจของอธิตา ดำเนินไปโดยไม่ได้ผ่านการไตร่ตรองมาก่อนล่วงหน้า เมื่อยกแรกจบลง อลินดาก็ลุกขึ้นมาอย่างงุ่มง่าม พลางบ่นกระปอดกระแปดจนจับใจความไม่ได้ เหล้าที่เพื่อนในวัยเด็กดื่มเข้าไป เหตุใดจึงออกฤทธิ์นานถึงขนาดนี้ อธิตาก็ไม่ทราบ แต่เจ้าตัวไม่มีทีท่าว่าจะส่างเมาสักนิด พอเธอหาทางหลอกล่อให้ไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวด้วยกันอีกรอบ กลับถูกกดลงกับเตียง แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มต้นขึ้นอีก เหมือนเปิดเทปเดิมวนซ้ำๆ และเธอก็ไม่อาจต้านทานได้เลย จึงต้องปล่อยให้กิจกรรมบนเตียงดำเนินต่อไปจนเกือบทั้งคืน เมื่อนอนหลับเพียงพอแล้ว ร่างกายก็ตอบสนองต่อแสงสว่างที่สาดเข้ามาโดยอัตโนมัติ อธิตาปรือตาขึ้น ชำเลืองมองนาฬิกาข้างฝาผนัง พอเห็นเข็มสั้นชี้เลยเลขสิบ ก็คิดว่าจะหลับต่อสักพัก เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ แต่ความนุ่มนิ่มบางอย่างที่ซุกตัวอยู่ข้างๆ ทำให้ข่มตานอนต่อไม่ได้ พอเพ่งพิศดู และพบว่าเพื่อนในวัยเด็กกำลังนอนคุดคู้สบายใจอยู่ เธอก็ลุกพรวด ไอริน ลุกขึ้นมาคุยกันเดี๋ยวนี้เลยนะ อธิตาส่งเสียงเรียก พลางเขย่าตัวคนที่นอนหลับไม่รู้เรื่องรู้ราวให้ตื่นขึ้น สภาพเปลือยเปล่าของเธอทั้งคู่ และความบอบช้ำบริเวณช่วงล่างของร่างกาย ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ฉายวนเข้ามาในหัวเป็นฉากๆ เธอจดจำทุกอย่างได้ และมีความสุขมากๆด้วย แต่คนที่ถลำลึกลงไปเพราะความมึนเมา อาจรู้สึกตรงกันข้าม ไอริน ต้นข้าวบอกว่าให้ตื่นขึ้นมาคุยกันก่อนไง อืม คนถูกปลุกตอบรับในลำคอ แต่เพียงครู่เดียวก็หลับต่อหน้าตาเฉย เล่นเอาเธอคิ้วกระตุก จากที่ว้าวุ่นใจเพราะไม่รู้จะทำอย่างไรกับชีวิตดี ก็คล้ายว่าตอนนี้จะเริ่มมีน้ำโหขึ้นมานิดๆ ไม่ลุกใช่ไหม ได้ อธิตาดึงผ้าห่มที่เพื่อนในวัยเด็กใช้พันกาย จนดูคล้ายดักแด้ออก ก่อนจะคว้าหมอนขึ้นมาฟาดสีข้างของอีกฝ่ายไม่ยั้ง คนที่นอนคุดคู้สบายใจ จึงต้องดีดตัวขึ้นมาปัดป้อง ต้นข้าว จะฆ่ากันหรือไง ก็ใช่นะสิ คนแบบนี้อยู่ไปก็รกโลก ตีมันให้ตายตรงนี้แหละ เราจะมาฆ่าแกล้งกันทำไมล่ะ ไอดินไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ต้นข้าวใจเย็นๆก่อนได้ไหม ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอ อธิตาลมออกหู อลินดาทำกันถึงขนาดนี้ยังกล้าพูดออกมาว่าตนไม่ได้ทำอะไรผิด ความบอบช้ำบริเวณจุดอ่อนไหวและรอยแดงจ้ำๆตามเนื้อตัว ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะเธอเดินชนประตูละมั้ง ไอ้สภาพที่แก้ผ้ากันทั้งคู่แบบเนี้ย ไอรินยังจะกล้าบอกว่าไม่ได้ทำอะไรผิดอีกเหรอ แก้ผ้า อลินดาทวนคำพูดเหมือนพยายามตามสถานการณ์ให้ทัน หล่อนก้มลงสำรวจร่างกายของตัวเองและของเธอ พอเห็นว่าไม่มีอาภรณ์ปกปิดเรือนร่างแม้สักชิ้นก็ตาโต ใช่ ทีนี้ไอรินเข้าใจหรือยัง ถ้ายังต้นข้าวจะได้ตีอีก เอาให้สมองไหลออกมาเลย เดี๋ยว โอ๊ย ต้นข้าว อธิตาไม่สนใจเสียงโหวกเวกโวยวายและลงไม้ลงมือต่อ กระทั่งพลาดท่า ถูกอีกฝ่ายแย่งหมอนโยนทิ้งไปข้างเตียง และถูกรั้งตัวไปกอดไว้ ปล่อยต้นข้าวนะไอริน ไม่ปล่อย ต้นข้าวตีไม่หยุดขนาดนี้ กว่าจะคุยกันรู้เรื่องไอรินคงช้ำในตายก่อนพอดี ก็ให้มันตายไปเลยสิ ใจร้ายจริง นี่เราเป็นเพื่อนกันนะ เอะอะก็จะให้ตายท่าเดียว แล้วเพื่อนอะไรเขานอนด้วยกันละไอริน อธิตาเถียง ทั้งที่ดิ้นขลุกขลักอยู่ในอ้อมกอดของอลินดา เธอคิดไม่ซื่อกับอีกฝ่ายก็จริง แต่ตบมือข้างเดียวไม่ดังอยู่แล้ว หากเพื่อนในวัยเด็กรู้สึกต่อกันฉันเพื่อน แต่เธอดันแสดงออกว่าคิดมาก มันอาจเป็นผลเสียต่อความสัมพันธ์ มากกว่าการแสร้งทำเป็นโมโหกลบเกลื่อนก็ได้ ไอรินขอโทษ ไอรินไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ แต่ทำตั้งหลายรอบเนี่ยนะ ถ้าไม่หมดแรงไปก่อนจะได้สติตอนไหนล่ะ ไอ้บ้าเอ๋ย ต้นข้าวอย่าพูดเหมือนไอรินผิดอยู่คนเดียวสิ เมื่อคืนเราก็เต็มใจกันทั้งสองฝ่าย ไอรินไม่ได้ขืนใจต้นข้าวนะ อลินดาเถียงเสียงอ่อน แม้เป็นจริงตามที่หล่อนพูดทุกอย่าง แต่อธิตาไม่ยอมรับความเห็นต่าง ไม่ต้องมาเถียงเลยนะ ถ้าต้นข้าวบอกว่าไอรินผิดก็คือผิด เอาแต่ใจจัง อธิตาค้อนตาเขียว พลางแงะมือเพื่อนในวัยเด็กให้หลุดออกจากเอว แต่ก็ไม่สำเร็จ ตกลงต้นข้าวอยากให้ไอรินรับผิดชอบไหม รับผิดชอบเรื่องอะไร ก็เรื่องที่เราสองคนมีอะไรกันไง ไม่ต้อง เอ้า ที่ต้นข้าวโวยวายไม่หยุด ไม่ใช่ว่าอยากให้ไอรินรับผิดชอบหรอ อธิตานิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เธอไม่รู้ว่าลินดาจดจำเรื่องเมื่อคืนได้มากน้อยแค่ไหน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหตุผลที่หล่อนทำลงไปทั้งหมด เป็นเพราะคิดตรงกัน หรือเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ บางทีช่วงเวลาสิบปีเศษที่แยกย้ายไปคนละทิศละทาง อลินดาอาจผ่านเรื่องพวกนี้มาเสียจนช่ำชอง และมองว่ามันเป็นเพียงแค่เซ็ก ไม่ได้สลักสำคัญอะไร เธอจึงไม่ต้องการให้หล่อนฝืนใจรับผิดชอบ หากวันหนึ่งความสัมพันธ์จะคืบหน้าจริง เธอก็อยากให้มันเกิดขึ้นจากความรักมากกว่า ต้นข้าวแค่อยากให้ไอรินรู้ว่าทำอะไรลงไป ไม่ใช่นอนสบายใจเป็นทองไม่รู้ร้อนแบบนั้น ไอรินก็รู้แล้วไง โดนตีจนอ่วมขนาดนั้น ไม่รู้ก็บ้าแล้ว รู้แล้วก็ปล่อยต้นข้าวสิ ก็ได้ แต่ต้นข้าวห้ามทำร้ายร่างกายกันอีกนะ อธิตาส่งเสียงเป็นเชิงรับคำ พอเพื่อนในวัยเด็กยอมคลายวงแขนออก เธอก็รีบขยับไปตั้งหลักอีกฝั่งหนึ่งของเตียง และคว้าผ้าห่มมาคลุมร่างเปลือยเปล่าของตัวเองไว้จนถึงอก พอรู้สึกเขินที่ต้องพูดคุยกับอีกฝ่ายในสภาพล่อนจ้อนเช่นนี้ แต่ไม่ทันไรอลินดาก็ดึงผ้าห่มกลับไปครึ่งหนึ่ง เพื่อคลุมร่างตัวเองบ้าง สงครามย่อมๆจึงเริ่มต้นขึ้นอีก ไอรินอย่ามาแย่งผ้าห่มได้ไหม แบ่งหน่อยเถอะนา ต้นข้าวอยากคุยกับไอรินในสภาพนี้หรือไง ชอบดูไอรินโป๊เหรอ ใครมันจะไปชอบ อย่ามามั่วนะ ไม่รู้นี่ เมื่อคืนไอรินก็เห็นต้นข้าวมองกันตาแป๋ว อย่ามาพูดแบบนี้นะไอริน ไม่พูดก็ได้ ตกลงต้นข้าวไม่อยากให้ไอรินรับผิดชอบจริงเหรอ ถ้าเราสองคนต้องคบกัน ไอรินก็เต็มใจนะ ไม่ แล้วต้นข้าวจะเอายังไง เมื่อกี้ก็พูดเองว่าเพื่อนเขาไม่มีอะไรกัน เพราะงั้นการคบเป็นแฟนก็เป็นทางออกเดียวปะ อธิตาลังเล ถ้าต้องเป็นแฟนกันโดยที่เธอรู้สึกรักอยู่ฝ่ายเดียว มันจะไปมีความสุขได้อย่างไร สู้อุตส่าห์ทนอยู่ในสถานะเพื่อนเหมือนเดิม แล้วรอวันที่อลินดาจะเปิดใจให้กัน มันน่าจะดีกว่า Friend with benefit ไง ฮะ Friend with benefit เป็นคำที่เธอเคยได้ยินผ่านหูอยู่บ่อยๆ มันคือการมีความสัมพันธ์ทางกายกับเพื่อน โดยไม่มีความรักมาเกี่ยวข้อง เป็นความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่งที่มีอยู่ในสังคม แม้เธอไม่เคยคิดมาก่อน ว่าวันหนึ่งตนจะเฉียดเข้าใกล้คำนี้ แต่ถ้ามันจะช่วยแก้ไขสถานการณ์ได้ ก็คงต้องยอมไปก่อน ไม่เคยได้ยินหรือไง ถ้าหัวโบราณมากจนเป็นไม่ได้ก็ตัดขาดกันไปเลย ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันอีก ไม่ได้สิ ไอรินรอเจอต้นข้าวมาตั้งสิบกว่าปี จะให้ตัดขาดกันตอนนี้ได้ยังไง งั้นก็เหลือแค่ตัวเลือกเดียวป่ะไอริน อธิตายื่นคำขาด พลางจ้องอีกฝ่ายตาเขม็งเพื่อกดดัน อลินดาดูคิดมากอยู่พอควร ก่อนจะถอนหายใจยาวและถามหาเงื่อนไขอื่นๆ แล้วไอรินต้องทำยังไงบ้าง ก็ไม่ต้องทำยังไง แค่ไม่ต้องใส่ใจเรื่องเมื่อคืนอีก เพราะต้นข้าวก็จะไม่ใส่ใจเหมือนกัน เราจะทำได้จริงเหรอ ไอรินว่าเราเป็นแฟนกันไปเลยดีกว่า จะเป็นแฟนได้ยังไง ไม่ได้รักกันสักหน่อย แต่ไอรินชอบต้นข้าวนะ อลินดาเถียงทันควัน แม้หัวใจจะสั่นไหวกับประโยคบอกชอบ แต่หากนับจริงๆ เธอและเพื่อนในวัยเด็กเพิ่งกลับมาเจอกันได้ไม่ถึงเดือน ที่บอกว่าชอบ มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ หรือพูดไปเพราะแค่อยากรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ จะชอบได้ยังไง เรายังเจอกันไม่ถึงเดือนเลยนะ ชอบได้ดิ ตอนไอรินอยู่ใกล้ต้นข้าว หัวใจมันเต้นตึกตักตึกตักเลย โม อธิตากล่าวหา ไม่ได้โม้ เมื่อคืนตอนที่ทำไอรินก็แฮปปี้นะ คนเมามันจะไปรู้เรื่องได้ยังไงล่ะไอริน งั้นทำกันอีกรอบไหม ตอนนี้เลย ไอรินมีสติเต็มร้อยแล้ว อลินดาพยายามหาวิธีเพื่อทำให้เธอเชื่อ พลางขยับเข้ามาใกล้ เหมือนว่าจะทำจริงๆอย่างที่พูด อธิตาจึงรีบใช้มือยันหน้าหล่อนไว้ก่อน ขืนปล่อยให้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันอีกรอบ เห็นทีเธอคงต้องคลานลงไปทานข้าวแล้ว เพราะเดินไม่ไหว เลิกพูดเพ้อเจ้อได้แล้วไอริน ลุกขึ้นไปแต่งตัวแล้วกลับบ้านไปเลย ก็ไอรินไม่มั่นใจว่าจะทำได้นี่ เป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆ จะให้มาเป็น Friends with benefits กัน ต้นข้าวว่ามันไม่แปลกไปหน่อยหรอ ไอรินควรคิดเรื่องนี้ก่อนที่เราจะมีเซ็กกันไม่ใช่หรือไง พอถูกต่อว่าตรงๆ อลินดาก็เถียงไม่ออก หล่อนก้มหน้างุด ฟังเธอบ่นเสียงเล็กเสียงน้อยต่ออีกพักใหญ่ กระทั่งพอใจแล้ว เธอจึงเป็นฝ่ายลุกขึ้นไปอาบน้ำก่อน และไล่อีกคนกลับบ้านไป บทสรุปของเรื่องนี้จบลงตรงที่ไม่มีอะไรผูกมัด อลินดายอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่อธิตาเสนอ แม้ไม่ทราบว่าเจ้าตัวยินยอมด้วยเหตุผลใด แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเธอแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้สำเร็จ และความรักที่มีต่อเพื่อนในวัยเด็กคนนี้ ก็ยังคงถูกเก็บไว้เป็นความลับ อลินดาสาบานต่อหน้าตุ๊กตาหมีในห้องนอน ว่าตนจะไม่แตะต้องแอลกอฮอล์อีกตลอดชีวิต หลังจากสร้างปัญหาที่ไม่อาจแก้ไขได้เอาไว้ ซ้ำพอกลับมาถึงบ้านในเวลาเที่ยงวัน และพบว่ามารดาทั้งสองออกไปทำงานแล้ว เธอก็ยิ่งรู้สึกผิด จนต้องโทรศัพท์ไปขอโทษก่อนหนึ่งรอบ ซึ่งแน่นอนว่าถูกเอริกาตำหนิเสียจนหูชา แถมยังประกาศกร้าวว่าตอนเย็นจะกลับมาเช็คบิลอีกรอบ เพียงเท่านั้นน้ำตาก็คลอขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ เมื่อคืนนี้อลินดารู้สึกน้อยใจและหึงหวงเพื่อนในวัยเด็ก จนเผลอดื่มเหล้าย้อมใจเยอะเกินไปหน่อย ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ทำให้เธอมีสติไม่เต็มร้อย แต่ก็ยังพอรู้เรื่อง สิ่งที่พูดกับอธิตาทั้งบนรถและในห้องนอน เธอจำมันได้ทั้งหมด และพูดออกมาจากใจทั้งนั้น แต่หากจะมีสิ่งหนึ่งที่ผิด คงเป็นความสัมพันธ์ทางกายที่ถลำลึก อลินดารู้สึกดีกับสิ่งที่ทำลงไป และมีความสุขในแบบที่ไม่สามารถหาสิ่งใดมาเปรียบได้ แต่ต้องยอมรับว่ามันไม่ถูกต้อง เธอชอบอธิตา หัวใจของเธอเต้นแรงเสมอเมื่ออยู่ใกล้ชิดหล่อน แต่เธอควรปล่อยให้ความสัมพันธ์มันค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่รวบหัวรวบหางหล่อนเช่นนี้ ครั้นเอ่ยปากขอรับผิดชอบ และสารภาพความรู้สึกออกไป ก็ถูกปฏิเสธ แถมยังหยิบยื่นสถานะ Friend with benefit มาให้ ลำพังแค่รื้อฟื้นสายใยในวัยเด็กให้กลับมาเหนียวแน่น แต่ดันตกหลุมรักอีกฝ่ายเสียเอง ก็ยากกับชีวิตมากพออยู่แล้ว ดันกินเหล้าเมาไมายจนเผลอทำข้ามขั้นตอนไปอีก ตอนนี้จึงมืดแปดด้านไปหมด อลินดาถอนหายใจยาว เธอคิดหาทางออกสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นจนปวดหัว หากจะเดินหน้าจีบอธิตาอย่างจริงจัง เพื่อให้สถานะเพื่อนร่วมเตียง กลายมาเป็นคนรัก ก็ไม่รู้ว่ามันจะราบรื่นเหมือนอย่างที่คิดหรือเปล่า หากอธิตาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอเลย และไม่ติดค้างกับเซ็กที่เกิดขึ้นจริงๆ แล้วเธอต้องทำอย่างไรต่อ โอ๊ย อลินดาตีอกชกหัวตัวเองอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งนึกอะไรขึ้นมาได้ บางทีหากเธอทำใจเย็นๆ แล้วปรึกษาใครสักคน อาจทำให้มองเห็นปัญหาในแง่มุมอื่น และอาจพบหนทางแก้ไข สุดท้ายจึงตัดสินใจกดโทรศัพท์ เพื่อต่อสายหาใครคนหนึ่ง ไม่นานอีกฝ่ายก็กดรับ และทักทายตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นดีใจ ก่อนจะช็อกไปชั่วขณะ เมื่อเธอเอ่ยประโยคแรก ป้าแนว ช่วยไอรินด้วยค่ะ